เรื่องราวทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นจากกลุ่มเด็กมัธยมสี่คน ประกอบไปด้วยเลน เคที่ โคลอี้ และฮันลี่ ทั้งสี่สาวเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน ในวันนั้น ในขณะที่พวกเธอกำลังจะเดินไปเข้าเรียน ทั้งสี่ก็ได้ไปเจอกับเพื่อนกลุ่มเด็กผู้ชายเข้า ซึ่งดูเหมือนว่าเด็กผู้ชายกลุ่มนั้นจะกำลังวางแผนเล่นอะไรกันอยู่ พวกเธอจึงพยายามจะเข้าไปถามว่าพวกเขาเนี่ยกำลังมีแผนจะทำอะไรกัน แต่ถ้าว่าเด็กผู้ชายกลุ่มนั้นก็ไม่ยอมบอก บอกแค่ว่ามันเนี่ยคือความลับ เย็นวันเดียวกันทั้งสี่คนได้มานัดรวมตัวกันที่บ้านของเคที่เพื่อจับกลุ่มกันเม้ามอยตามประสาวัยรุ่นเมกาเขาทำกัน ซึ่งเคที่นั้นเธอได้อาศัยอยู่กับพ่อของเธอแค่สองคน และในทุกวันพ่อของเคที่ก็มักจะเป็นพวกขี้เมา เอาแต่นั่งดื่มจนไม่ทำงานทำการอยู่เสมอ หลังจากที่พ่อของเคที่หลับ ทั้งสามจึงได้แอบเข้าไปในบ้านของเธอเพื่อจับกลุ่มปาร์ตี้กัน ในคืนนั้นทั้งสี่สาวได้พูดคุยถึงเรื่องต่างๆ ตามประสาเด็กมัธยม จนเคที่ได้พูดบ่นขึ้นมาว่า บางครั้งเธอเองก็อยากจะหนีไปจากบ้านหลังนี้ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยไม่ชอบพ่อของเธอที่วันๆเอาแต่เมาหัวลาน้ำ เลนที่ไม่อยากจะให้เคที่เครียดไปมากกว่าเดิม เธอจึงได้พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย โดยการพูดถึงเรื่องของกลุ่มเด็กผู้ชายที่พวกเธอเพิ่งเจอในวันนี้ โคอี้หรือสาวผิวดำเนี่ยจึงบอกว่าเธอรู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนทำอะไรกันอยู่ เพราะดูเหมือนว่าโคอี้เนี่ยจะได้คุยกับคาวหรือเด็กหนุ่มที่เป็นหนึ่งในแก๊งเด็กผู้ชายพวกนั้นอยู่ โดยโคอี้เล่าว่าในคืนนี้ เด็กผู้ชายพวกนั้นเนี่ยจะไปรวมตัวกันที่บ้านของทอมเพื่ออัญเชิญ Slender Man ซึ่งฮันลี่ก็ไม่เข้าใจว่า Slender Man ที่ว่าเนี่ยคืออะไรกันแน่ ทั้งสามได้อธิบายให้ฮันลี่ฟัง โดยมันเนี่ยคือปีศาจที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ต Slender Man สามารถปรากฏตัวได้หลายรูปแบบ คำพูดของมันสามารถสะกดจิตทำให้เหยื่อไม่สามารถต่อต้านได้ ต้นกำเนิดรวมถึงแรงจูงใจของมันยังไม่เป็นที่แน่ชัด ส่วนเหยื่อของมันก็มักจะเป็นพวกเด็กที่ไร้เดียงสา ไม่มีใครรู้ว่ามันต้องการจับเด็กพวกนั้นไปทำอะไร ซึ่งในขณะที่เคที่กำลังนั่งหาข้อมูลเรื่อง Slender Man อยู่นั้น เธอก็ได้บังเอิญไปเจอกับเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่มีวิธีอัญเชิญมันเข้า เลนเนี่ยจึงมีความคิดอยากที่จะลองของ แต่โคอี้ก็ไม่เห็นด้วย เลนเลยบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเด็กผู้ชายพวกนั้นกล้าทำงั้นกลุ่มพวกเธอก็ต้องกล้าทำเหมือนกัน ทุกคนเลยต่างพากันมานั่งล้อมวงกันที่หน้าจอ ก่อนที่เคที่จะเริ่มเปิดวิดีโออัญเชิญดังกล่าว โดยมันได้มีข้อความเขียนถึงวิธีอัญเชิญ Slender Man ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงระฆังสามครั้ง นั่นแปลว่าคุณคือแขกที่ได้รับเชิญ เมื่อได้ยินเสียงระฆังครั้งแรก ให้หลับตาห้ามเอ่ยวาจาใด ๆ เมื่อเสียงระฆังครั้งที่สองดังขึ้น ให้หลับตาไว้แบบนั้นแล้วจงเปิดใจ และห้ามลืมตาจนกว่าจะได้ยินเสียงระฆังครั้งที่สามเด็ดขาด และเมื่อตัวหนังสือจากวิดีโอหายไป มันก็ได้ปรากฏภาพภายในป่าแห่งหนึ่ง ทั้งสี่สาวต่างจับจ้องไปที่วิดีโอนั้นอย่างตั้งใจ และไม่นานจู่ๆก็ได้มีเสียงระฆังดังขึ้น ทั้งหมดเนี่ยจึงเริ่มหลับตาและทำตามที่คลิปนั่นบอก ซึ่งพอเสียงระฆังครั้งที่สามดังขึ้น ทุกคนเนี่ยก็ลืมตา จากนั้นวิดีโอนั่นก็เริ่มฉายภาพเครื่องหมายแปลกๆสลับไปมา และเมื่อทั้งหมดดูวิดีโอนั่นจบ พวกเธอเนี่ยจึงต่างพากันเข้านอน จากนั้นหนึ่งสัปดาห์ต่อมาฮันลี่เนี่ยจึงเริ่มฝันแปลกๆโดยเธอฝันว่าตัวเธอได้ไปโผล่อยู่ในป่าแห่งหนึ่งซึ่งมันน่าจะเป็นป่าเดียวกันกับในวิดีโอที่เธอดูมา ก่อนที่ไม่นานฮันลี่จะได้สะดุ้งตื่นขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นฮันลี่และเพื่อนเนี่ยได้ถูกโรงเรียนพาไปทัศนศึกษา ฮันลี่จึงได้ถามกับเพื่อนของเธอว่าคนอื่นเนี่ยฝันแปลกๆกันบ้างหรือเปล่า ซึ่งดูเหมือนว่าเลนโคอี้และเคที่ก็จะฝันร้ายแบบเดียวกันกับเธอ ในตอนนั้นจู่ๆเคที่ก็เหมือนจะมองไปเห็นอะไรบางอย่างในป่า โดยเธอหยุดและได้จ้องมองมันราวกับว่าโดนมนต์สะกด จากนั้นหลายชั่วโมงต่อมาจู่ๆเคที่ก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาเหล่าเพื่อนๆรวมถึงพวกตำรวจเนี่ยต่างเริ่มออกตามหาเธอ เลนพยายามจะโทรไปหาเคที่แต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมรับสาย ทุกคนต่างพากันสงสัยว่าเคที่หายตัวไปไหนกันแน่ หลายวันต่อมาข่าวเรื่องการหายตัวไปของเคที่เนี่ยจึงเริ่มโด่งดังจนได้ออกทีวี ในตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เบาะแสใดๆเกี่ยวกับการหายตัวไปของเคที่ทั้งสิ้น น้องสาวของฮันลี่ที่เห็นว่าพี่สาวของเธอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเคที่เธอจึงได้ถามถึงสาเหตุการหายตัวไปของเคที่ แต่ถ้าว่าฮันลี่เองก็ไม่รู้เช่นกัน ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่จู่ๆทั้งคู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังบุกเข้ามาในบ้านของพวกเธอ ซึ่งพอฮันลี่เดินออกไปดูก็ปรากฏว่าเป็นพ่อของเคที่นั่นเอง โดยเขาได้แอบเข้ามาในบ้านของเธอเพื่อตามหาเคที่เพราะเขาคิดว่าเคที่อาจจะแอบหนีออกมาจากบ้าน ซึ่งพ่อของเคที่ได้เอ่ยถามฮันลี่ว่าเธอเอาลูกสาวของเขาไปซ่อนไว้ที่ไหน แต่ฮันลี่ก็บอกว่าเธอไม่ได้พาเคที่ไปซ่อนและเธอก็ไม่รู้ว่าเคที่หายตัวไปไหนเช่นกัน แต่พ่อของเคที่เนี่ยก็ไม่เชื่อเขาโทษว่าฮันลี่และเพื่อนของเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวของเขาต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเขาเลยพยายามจะเข้ามาทำร้ายฮันลี่ แต่ถ้าว่าสุดท้ายตำรวจก็ได้โผล่มาจับตัวพ่อของเคที่ไว้ได้ทัน เช้าวันต่อมายังคงไม่มีใครเจอเบาะแสการหายตัวไปของเคที่ กลุ่มเด็กผู้ชายได้เข้ามาถามเลนว่าในคืนนั้นพวกเธอได้ทำพิธีอัญเชิญ Slender Man จริงเหรอเพราะในคืนนั้นกลุ่มของพวกเขาเนี่ยดันมีคนหนึ่งเกิดปอดแหกพวกเขาเลยไม่ได้ทำพิธีอัญเชิญ ฮันลี่จึงได้เข้ามาบอกว่าเมื่อคืนพ่อของเคที่เนี่ยได้บุกมาที่บ้านของเธอและหาว่าพวกเธอเนี่ยเป็นคนทำให้เคที่ไปมีเอี่ยวกับเรื่องลึกลับ เลนเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นเบาะแสก็ได้เคที่ดูวิดีโอนั่น แต่ฮันลี่ก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยดูด้วยกันทั้งหมดมันอาจไม่เกี่ยวกับวิดีโอนั่นก็ได้ เคที่อาจจะโดนใครบางคนลักพาตัวไป ฮันลี่กล่าว แต่เลนก็ไม่คิดแบบนั้นเธอเชื่อว่าวิดีโอนั่นมันต้องส่งผลบางอย่างกับพวกเธอเธอสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดูไม่ชอบมาพากลไหนจะเรื่องฝันแปลกๆที่ทั้งหมดเคยฝันเห็นอีกเลนเลยคิดว่ามันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเคที่แน่ ในคืนนั้นทั้งสามเลยกะว่าจะแอบเข้าไปในห้องของเคที่เพื่อหาเบาะแสเรื่องการหายตัวไปของเธอ โดยเลนได้ไปเคาะประตูหน้าบ้านเพื่อคุยถ่วงเวลาพ่อของเคที่เอาไว้ ส่วนทางด้านเฮนรี่และโคอี้ก็ได้อาศัยจังหวะนั้นแอบปีนเข้าไปในห้องนอนของเคที่ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองมาถึง พวกเธอก็ได้เจอกับภาพวาดแปลกๆภายในห้องของเคที่ รวมถึงหนังสือเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติ มันเหมือนว่าเคที่เนี่ยกำลังค้นคว้าเรื่องพวกนี้อยู่ ทั้งสองได้พยายามค้นหาเบาะแสไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ไปเจอกับโน้ตบุ๊กของเคที่ที่เธอแอบซ่อนเอาไว้ ทั้งสองเลยตัดสินใจนำมันกลับไปด้วย กลางดึกคืนนั้น ทั้งสามสาวจึงเอาโน้ตบุ๊กอันนั้นไปเปิดดูที่บ้านของโคอี้ เลนได้เปิดดูประวัติการเข้าเว็บไซต์ล่าสุดที่เคที่เข้า โดยมันเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมวิดีโอแปลกๆเอาไว้ ทั้งสามเลยลองเปิดเข้าไปดู ซึ่งในแต่ละวิดีโอก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ Slender Man ทั้งนั้น แถมทั้งสามก็ได้ไปเห็นข้อความที่เคที่ไปติดต่อกับผู้ใช้เน็ตรายหนึ่งที่ใช้ชื่อ user ว่าอาลีแคท โดยเคที่บอกว่าเธออยากจะมีชีวิตใหม่ ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่เนี่ยจะกำลังสนใจเรื่อง Slender Man เหมือนกัน เคที่กับอาลีแคทได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่อง Slender Man ทั้งสามได้ไปเห็นวิดีโอที่เคที่ส่งให้กับอาลีแคทคืนก่อนหน้าที่เธอจะหายตัวไป โดยภายในวิดีโอนั้นดูเหมือนว่าเคที่เนี่ยจะกำลังออกตามหา Slender Man อยู่ภายในป่า สีหน้าของเธอดูหวาดกลัวมาก เหมือนได้เห็นบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่วิดีโอจะโดนตัดไป ทั้งสามจึงเริ่มสงสัยว่าเคที่ได้เจอกับตัวอะไรกันแน่ ในคืนนั้นเลนเลยอาสาว่าเธอจะเป็นคนเก็บโน้ตบุ๊กของเคที่ไว้เอง ซึ่งเธอก็ยังคงรู้สึกข้องใจกับวิดีโอของเคที่ไม่หาย เธอจึงนำโน้ตบุ๊กของเคที่ออกมาเปิดดูอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นเองอลิแคทก็ได้ส่งข้อความมาหาเคที่ เลนเลยบอกไปว่านี่คือเพื่อนของเคที่ ตอนนี้เคที่หายตัวไป แต่ถ้าว่าอลิแคทกลับตอบมาด้วยข้อความที่ดูไม่แปลกใจเลยสักนิด เลนเลยถามว่ามันพอจะมีวิธีพาเคที่กลับมาไหม ซึ่งอลีแคทก็ตอบว่ามันขึ้นอยู่กับพวกเธอว่าจะมอบอะไรให้กับเขา เลนเลยถามต่อว่ามันมีวิธีติดต่อกับเขาไหม อลีแคทเลยตอบกลับมาว่าเขารู้ว่าเลนกำลังสนใจ เพราะเขากำลังจับตาดูเลนอยู่ ซึ่งเขาที่ว่าก็คือ Slender Man นั่นเองครับ ในคืนนั้นเลนจึงเลือกไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Slender Man ต่อ จากนั้นเช้าวันต่อมา เลนจึงนำเรื่องที่เธอได้คุยกับอลีแคทไปเล่าให้โคอี้กับแฮนรี่ฟัง พร้อมบอกว่าเธอเนี่ยรู้เรื่องหมดแล้ว Slender Man จะเข้าไปในหัวเหมือนไวรัส และเมื่อไวรัสทำงาน ไม่ว่าใครก็จะต้องตกเป็นทาสของมัน บางคนถูกมันหลอก บางคนก็กลายเป็นบ้า และบางส่วนก็อาจจะถูกจับไปเหมือนเคที่ มันอาจจะฟังดูเพี้ยน แต่อาลีแคทบอกว่าเธอสามารถพาเคที่กลับมาได้ หากมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับมัน เช่นของสำคัญ ฮันลี่กับโคอี้เลยคิดว่าเลนเนี่ยหมกมุ่นเรื่องพวกนี้มากเกินไปแล้ว เลนเชื่อว่าเคที่ไปติดต่อกับ Slender Man เพื่อขอให้มันพาตัวเธอไป แต่ฮันลี่ก็ไม่เข้าใจว่าเคที่จะทำแบบนั้นไปทำไม เลนเลยบอกว่าไม่แน่ มันอาจจะเป็นเพราะเคที่ต้องการจะหนีไปจากชีวิตเฮงซวยที่มีพ่อติดเหล้าก็ได้ เพราะที่ผ่านมาเคที่มักชอบพูดถึงเรื่องการหนีไปอยู่เสมอ ตอนนี้พวกตำรวจยังไม่มีเบาะแสใดๆที่เกี่ยวกับเคที่เลย ดังนั้นถึงแม้ว่าเรื่องที่เธอบอกมันจะมีความเป็นไปได้แค่หนึ่งในล้าน แต่เธอก็คิดว่ามันคุ้มค่าในการที่จะลอง ดีกว่าการไม่ยอมทำอะไรเลย เย็นวันนั้นทั้งสามเลยตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าเพื่อทำพิธีติดต่อกับ Slender Man โดยทั้งสามได้นำของสำคัญของแต่ละคนมาด้วย เลนได้นำถ้วยที่เธอเป็นคนทำตอนห้าขวบมา โคอี้ได้นำภาพถ่ายที่มีเพียงใบเดียวของเธอและพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมา ส่วนของฮันลี่ก็เป็นผ้าห่มที่ย่าของเธอถักให้ในสมัยเด็ก และเมื่อทั้งสามนำของสำคัญแต่ละคนออกมาแล้ว พวกเขาเนี่ยจึงเริ่มทำพิธีติดต่อ Slender Man โดยทั้งสามได้เริ่มทำลายของสำคัญของตัวเอง ก่อนที่เลนจะนำผ้าปิดตาออกมาให้ทุกคนสวม เพื่ออธิษฐานขอให้เคที่กลับมา เลนได้พูดย้ำเตือนก่อนที่จะเริ่มอธิษฐาน ว่าในขั้นตอนนี้ Slender Man เนี่ยจะออกมา และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จงห้ามถอดผ้าปิดตาออก อลิแคทบอกว่าห้ามมองหน้าของ Slender Man เด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีจุดจบคือกลายเป็นบ้าหรือไม่ก็ตายได้ โดยหลังจากที่เริ่มปิดตากันได้สักพัก จู่ๆทั้งสามก็ได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น และเมื่อระฆังครั้งที่สองดังขึ้น พวกเธอเนี่ยจึงเริ่มได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังขึ้นมาจากรอบๆป่า ดูเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังเดินอยู่รอบๆตัวของพวกเธอ โคอี้ที่เริ่มทนไม่ไหวเลยตัดสินใจดึงผ้าปิดตาออก โดยเธอได้ยินเสียงจากพุ่มไม้ที่อยู่แถวนั้น ก่อนที่โคอี้จะได้มองไปเห็นเงาของ Slender Man โคอี้ที่เห็นแบบนั้น เธอเนี่ยจึงเริ่มใส่เกียร์หมาวิ่งเผ่นแนบออกมาทันที ฮันลี่กับเลนพอได้ยินเสียง เธอเนี่ยจึงถอดผ้าปิดตาออกและรีบวิ่งไล่ตามโคอี้ไป โดยโคอี้ได้วิ่งหนีออกมาด้วยความหวาดกลัว เรียกได้ว่าตอนนี้เธอเนี่ยไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว จนกระทั่งเธอได้บังเอิญไปสะดุดกับกิ่งไม้เข้า นั่นเลยทำให้ Slender Man ไล่ตามเธอมาจนทัน ภาพที่เธอเห็นคือชายสวมสูทไร้หน้าที่กำลังจะเอื้อมมือมาจับตัวของเธอ โคอี้จึงได้กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ฮันลี่กับเลนที่ได้ยินเสียงจึงไล่ตามเสียงนั่นไป จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้พบกับโคอี้ที่ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะตกอยู่ในสภาพเหม่อลอย เลนได้พยายามถามกับโคอี้ว่าเธอเห็น Slender Man งั้นเหรอ แต่โคอี้ก็ไม่ยอมบอก เธอบอกแค่ว่าเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เธอเนี่ยจึงเกิดกลัวและรีบวิ่งออกมา ฮันลี่เลยบอกว่าวิธีของเลนเนี่ยมันไม่ได้ผล แถมพวกเธอก็ไม่น่าเสียเวลามาทำอะไรโง่ๆแบบนี้เลย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คืนวันถัดมา ในขณะที่โคอี้กำลังนอนฟังเพลงอยู่นั้น จู่ๆก็มีใครบางคนวิดีโอคอลมาหาเธอ และเมื่อเธอกดรับ มันก็ได้เผยให้เห็นว่าคนที่วิดีโอคอลมากำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ แต่เมื่อโคอี้เดินออกไปมองข้างนอก เธอก็ไม่เห็นใครเลยสักคน โดยกล้องนั่นได้เดินเข้ามาใกล้บ้านของเธอมากขึ้น ก่อนที่คนที่โทรมาหาเธอจะได้เข้ามาในบ้านของโคอี้ โดยคนคนนั้นได้ถ่ายให้เห็นภายในบ้าน และกำลังมุ่งเดินตรงขึ้นมาหาโคอี้ที่ชั้นสอง ในตอนนี้กล้องได้มาอยู่ที่หน้าห้องของเธอแล้ว โคอี้เลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปดู แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่เห็นใครเลยสักคน โคอี้จึงมองออกไปรอบๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า Slender Man ได้คลืบคลานเข้ามาข้างหลังของเธอแล้ว โคลอี้ได้ถูก Slender Man โผล่มาเล่นงาน จนเธอต้องกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง และนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาโคลอี้ก็ไม่ได้มาเรียนอีกเลย ฮันลี่พยายามติดต่อไปหาโคอี้หลายครั้งแต่มันก็ไม่มีข้อความใดๆตอบกลับมา หลังเลิกเรียนทอมและหนึ่งในกลุ่มเด็กผู้ชายจึงได้เข้ามาถามฮันลี่ว่าเธอโอเคหรือเปล่าเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนของเธอจะได้หายตัวไปสองคนแล้ว เธอเลยตอบว่าเธอโอเคดีตอนนี้โคอี้น่าจะกำลังป่วยอยู่ จากนั้นทอมเนี่ยจึงถือโอกาสชวนฮันลี่ออกเดทเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะแอบชอบเธออยู่ เธอเลยตอบตกลง ซึ่งในตอนนั้นเองฮันลี่ก็ได้มองไปเห็น Slender Man ที่กำลังยืนจ้องมองเธออยู่ แต่เมื่อเธอหันไปมองมันอีกทีมันก็ได้หายตัวไปซะแล้ว ในเวลาเดียวกัน เลนเนี่ยก็ได้เข้าไปยังห้องสมุดเพื่อสืบหาเรื่องของ Slender Man ทางอินเทอร์เน็ต โดยภายในนั้นได้มีข้อมูลต่างๆรวมถึงภาพถ่ายของผู้ที่เคยพบเห็นมันมาก่อน เลนได้สืบค้นข้อมูลของ Slender Man มากขึ้นเรื่อยๆเธอได้พบว่ามันเนี่ยมีตำนานที่ดูคล้ายกับ Slender Man อยู่หลากหลายประเทศ จนกระทั่งเธอได้ไปเจอกับบทความหนึ่งที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องระบบไบโออิเล็กทรอนิกส์และเรื่องเหนือธรรมชาติ เลนจึงตรงไปยังชั้นหนังสือเพื่อตามหาหนังสือพวกนั้นมาอ่าน โดยเธอได้อ่านมันไปจนเจอกับเรื่องข้อตกลงเหนือธรรมชาติเธอเลยพยายามจะโทรไปหาฮันลี่เพื่อบอกเรื่องพวกนี้ แต่ทว่าจู่ๆมือถือของเธอก็ดันไม่มีสัญญาณ และไม่นานไฟในห้องสมุดก็เกิดดับ โดย Slender Man ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของเลนและพยายามจะเดินตรงเข้ามาเล่นงานเธอ เลนเนี่ยจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีมันไปทันที แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหนมันเนี่ยก็มักจะโผล่มาดักหน้าเธอทุกที ซึ่งพอไม่มีทางหนี Slender Man ก็ได้ใช้มือคว้าไปที่ใบหน้าของเธอและทำให้ใบหน้าของเลนหายไป มันเลยทำให้เลนเริ่มสติแตกเธอมองไม่เห็นอะไรสักอย่างหรือไม่แม้แต่จะกรีดร้องออกมาได้ จนกระทั่งเธอได้เดินไปชนเข้ากับบรรณารักษ์นั่นเลยทำให้เธอสามารถหลุดออกมาจากมิติของมันได้ เลนเนี่ยจึงรีบมุ่งหน้าไปหาฮันลี่ทันทีพร้อมพยายามอ่านข้อมูลจากหนังสือที่เธอเจอให้ฮันลี่ฟังเรื่องข้อตกลงเหนือธรรมชาติซึ่งมันมักจะส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ทางชีวภาพด้วยเหตุผลนี้มันเลยส่งผลทำให้เหยื่อมีผลกระทบที่แตกต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นการมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาดป่วยทางจิตสูญเสียการรับรู้ความเป็นจริงเห็นภาพหลอนหรืออื่นๆอีกมากมาย เรนได้ถามฮันลี่ว่าพักหลังเธอเคยพบเห็นเรื่องประหลาดหรือเห็นอะไรบ้างไหม เฮนรี่เลยบอกว่าตอนเธอคุยกับทอมเธอคิดว่าเธอมองไปเห็นอะไรบางอย่างในป่า จากนั้นเลนเลยถามฮันลี่ว่าช่วงนี้ฮันลี่ได้คุยกับโคอี้บ้างไหม ฮันลี่เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเธอลองโทรไปที่บ้านของโคอี้แล้วแต่แม่ของโคอี้ก็เป็นคนรับสายและบอกว่าโคอี้เนี่ยกำลังป่วย ซึ่งล่าสุดที่ฮันลี่คุยกับเธอโคอี้ได้บอกว่าอย่ามายุ่งกับเธออีก คืนวันนั้นทั้งสองเลยตัดสินใจไปที่บ้านของโคอี้เพื่อดูว่าโคอี้เนี่ยเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งพอมาถึงทั้งคู่ก็พยายามแอบดูโคอี้อยู่นอกบ้าน จนกระทั่งไม่นานโคอี้เนี่ยก็ได้โผล่มา โดยเธอได้ออกมาจ้องมองทั้งสองโดยที่ไม่ทักทายและไม่พูดคุยกับทั้งคู่เลยสักคำ เลนที่เริ่มสังเกตถึงความผิดปกติของโคอี้เธอเนี่ยจึงรีบชวนฮันลี่กลับบ้านทันที ในระหว่างทางฮันลี่เลยบอกว่าเธอไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อีกแล้ว แต่เลนก็บอกว่าฮันลี่ไม่มีทางเลือกเพราะพวกเธอเนี่ยลงเรือลำเดียวกันแล้ว แต่ฮันลี่ก็ยังยืนยันว่าเธอจะไม่สนใจเรื่องที่เลนพูดอีก แถมเธอก็คิดว่าเลนเริ่มจะหมกมุ่นเรื่อง Slender Man มากเกินไปแล้ว มันเลยทำให้ทั้งสองเนี่ยเกิดมีปากเสียงกัน ซึ่งพอพูดจบฮันลี่ก็ได้ขอตัวกลับบ้านเพื่อกลับไปเตรียมตัวออกเดทกับทอมมี่ในคืนนี้ โดยฮันลี่ได้ไปที่บ้านของทอมตามนัด ทอมจึงได้บอกให้เธอเข้ามาในบ้านของเขาก่อน เพราะพ่อของเขาเนี่ยไม่อยู่บ้าน และเมื่อวัยรุ่นสองคนได้อยู่ด้วยกันสองต่อสอง ทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มฟัดกันทันที แต่ถ้าว่าไม่นานฮันลี่เนี่ยก็เริ่มเห็นภาพหลอนของทอมที่กำลังกรีดร้องใส่เธอ เธอจึงรีบผลักเขาออก ซึ่งทอมมี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆฮันลี่ถึงทำแบบนั้น ในคืนนั้นฮันลี่เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ทอมฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเว็บไซต์ประหลาดที่มีวิดีโออัญเชิญ Slender Man รวมถึงเรื่องของโคอี้ที่ดูแปลกๆไป ทอมเลยกะว่าจะลองเข้าไปดูวิธีอัญเชิญ Slender Man จากเว็บไซต์นั่นบ้าง แต่ฮันลี่ก็รีบห้ามเขาไว้ และบอกว่าอย่าเข้าไปดูมันเด็ดขาด โดยฮันลี่ได้ขอให้ทอมสัญญากับเธอ ว่าเขาเนี่ยจะไม่เข้าไปดูวิดีโอนั่น ทอมพอเห็นสีหน้าที่จริงจังของเธอแล้ว เขาเนี่ยจึงให้สัญญา ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมา ในขณะนั่งเรียน ฮันลี่ก็ได้มองไปเห็นว่าทอมเนี่ยมีท่าทีที่แปลกไป เขามีอาการสั่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง แถมที่แขนของทอมก็มีรอยฟกช้ำด้วย นั่นเลยแปลว่าทอมน่าจะเข้าไปดูวิดีโอนั่นแล้ว ตกดึกคืนนั้น ฮันลี่เลยตัดสินใจส่งข้อความไปหาอาลีแคทว่ามันพอจะมีวิธีไล่ Slender Man ไหม แต่ถ้าว่าบัญชีของอาลีแคทก็ดันถูกลบออกไปจากระบบแล้ว ฮันลี่เลยไม่รู้ว่าควรทำไงต่อไปดี เธอเลยส่งข้อความไปหาเลนเพื่อขอโทษ พร้อมบอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยไม่รู้ว่าควรทำไงแล้ว เลนเลยตอบกลับมาว่าฉันพยายามบอกเธอแล้วไง และมันก็สายเกินไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆฮันลี่ก็ได้ยินเสียงของเคที่ที่ร้องเรียกเธอขึ้นมา ฮันลี่เลยตัดสินใจตามเสียงนั่นไป โดยเสียงนั่นได้ดังออกมาจากป่า เสียงของเคที่ได้ร้องขอให้ฮันลี่ช่วยเธอด้วย ในขณะที่เดินเข้าไปในป่า ฮันลี่ก็ได้มองไปเห็นเคที่ เธอเลยตัดสินใจวิ่งไล่ตามเคที่ไป แต่ถ้าว่าไม่นาน Slender Man เนี่ยก็ได้โผล่มา ฮันลี่เนี่ยจะรีบวิ่งไปหลบที่หลังต้นไม้เพื่อหวังจะซ่อนตัว แต่มันก็ไร้ประโยชน์ Slender Man ได้โผล่มาเล่นงานเธอทันที ก่อนที่เฮลี่จะสะดุ้งตื่นขึ้น และพบว่าเหตุการณ์เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ฝันของเธอ แต่ถ้าว่าความซวยของฮันลี่มันก็ยังไม่หมด เพราะในคืนนั้นเธอได้เข้าไปเห็นว่าลิซซี่หรือน้องสาวของเธอเนี่ยมีอาการช็อกขึ้นมากลางดึก พ่อกับแม่จะรีบพาตัวน้องสาวของเธอไปส่งที่โรงพยาบาล โดยหลังจากที่ตรวจร่างกายของลิซซี่แล้ว หมอจึงบอกว่ามันเกิดจากการที่ลิซซี่หวาดกลัวอะไรบางอย่าง แต่อีกไม่นานก็คงจะหายดี และอาจจะต้องรอดูอาการไปก่อน ซึ่งในระหว่างนั้นฮันลี่เลยพยายามเดินสำรวจภายในโรงพยาบาล และสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง ซึ่งพอเธอเดินกลับมาที่ห้องของลิซซี่อีกที เธอก็ได้มองไปเห็นว่าร่างของน้องสาวเธอเนี่ยถูกคลุมด้วยผ้าสีขาว ราวกับว่าลิซซี่ได้ตายไปแล้ว ฮันลี่เลยพยายามเข้าไปปลุกน้องสาวของเธอให้ตื่นขึ้นมา ซึ่งทันใดนั้นลิซซี่ก็ได้คว้าไปที่แขนของฮันลี่ นั่นเลยทำให้เธอเริ่มเห็นฝันร้ายขึ้นมาอีกครั้ง แต่ทว่าไม่นานแม่ของเธอก็ได้เข้ามาปลุกฮันลี่จากฝันร้ายซะก่อน ดูเหมือนว่าเมื่อกี้เธอเนี่ยจะเห็นภาพหลอนว่าน้องสาวของเธอตายไปแล้วนะครับ เธอเนี่ยจึงรีบเข้าไปสวมกอดแม่ของเธอ จากนั้นในเวลาต่อมาจู่ๆลิซซี่ก็เริ่มเกิดอาการช็อกขึ้นมาอีกครั้ง พวกหมอจึงพยายามจะขนย้ายเธอไปยังห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งก่อนที่ลิซซี่จะถูกพาตัวไป เธอก็ได้พูดกับฮันลี่ว่าเขาไม่มีหน้า นั่นจึงทำให้ฮันลี่รู้ทันทีครับว่าลิซซี่เนี่ยกำลังพูดถึง Slender Man อยู่ เธอจึงรีบกลับไปค้นที่คอมของลิซซี่ จนได้รู้ว่าลิซซี่เองก็ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ Slender Man เช่นเดียวกัน ฮันลี่ได้เข้าไปเห็นวิดีโอที่ลิซซี่ได้ไปทำพิธีติดต่อ Slender Man โดยมีเลนเนี่ยเป็นคนพาน้องสาวของเธอเข้าไปในป่าเพื่อทำพิธี ฮันลี่จึงรู้สึกโมโหเป็นอย่างมากที่เลนพาน้องสาวของเธอมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจึงรีบตรงไปที่บ้านของเลนทันที เพื่อถามว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ทำไมต้องพาลิซซี่ไปทำเรื่องอะไรแบบนั้น แต่พอไปถึงที่หน้าบ้าน เลนเนี่ยก็ไม่ยอมออกมาเปิดประตู ฮันลี่เลยตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้านของเธอ พร้อมเดินตรงเข้าไปที่ห้องนอนของเลนทันที ซึ่งพอมาถึงฮันลี่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลย เธอได้เห็นภาพวาด Slender Man นับสิบที่ติดอยู่บนกำแพงห้องของเลน ดูเหมือนว่าเลนเนี่ยจะหมกมุ่นเรื่อง Slender Man จนกู่ไม่กลับแล้ว จากนั้นเฮนรี่ก็ได้มองไปเห็นคอมที่เลนเปิดอยู่ โดยเลนได้เข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่หายตัวไป จนกระทั่งได้ไปเจอข่าวการหายตัวไปของเด็กสาวที่เป็นคนไข้จิตเวช ซึ่งคนไข้รายนั้นมีชื่อว่าเอลิสันไลลี่ เลนได้ตามสืบจนได้รู้ว่าเอลิสันไลลี่หรือคนไข้จิตเวชที่หายตัวไปก็คือเอลิแคทนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเองจู่ๆฮันลี่ก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากบนหลังคา ซึ่งพอเธอเดินออกไปดูที่หน้าต่าง ฮันลี่ก็ได้เจอกับเลนที่กำลังจะตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองโดยการโดดลงมาจากหน้าต่าง เฮนรี่เลยสามารถช่วยชีวิตเลนกลับมาได้อย่างหวุดหวิด เลนจึงเริ่มร้องไห้และกล่าวขอโทษฮันลี่เรื่องน้องสาวของเธอ โดยเลนบอกว่าแค่ของสำคัญเนี่ยมันยังไม่พอ Slender Man ต้องการตัวพวกเธอ เลนเลยคิดจะปิดชีวิตตัวเองก่อนที่ Slender Man จะมาเอาตัวเธอไป จากนั้นจู่ๆก็ได้มีใครบางคนวิดีโอคอลมาหาเลน ทั้งสองได้มองไปเห็นเงาของใครบางคนมาอยู่ที่หน้าประตูห้อง ก่อนที่เงานั่นจะลอดผ่านประตูเข้ามาได้ ซึ่งในวินาทีนั้นเองก็ได้มีกิ่งไม้โผล่มาจากหน้าต่างและดึงร่างของเลนหายไป ฮันลี่เนี่ยจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งออกมาจากบ้าน โดยเธอได้ถูกมันไล่ตามเข้ามาในป่าจนกระทั่งจู่ๆเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงระฆังดังขึ้น และเมื่อเสียงระฆังดังครบสามครั้ง Slender Man ก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าของเธอ ฮันลี่เนี่ยจึงขอให้มันเอาตัวเธอไปเพื่อแลกกับชีวิตน้องสาวของเธอ จากนั้นมันจึงเริ่มเผยให้เห็นร่างกายที่แท้จริงของมัน แขนและขาของมันได้เริ่มยาวออก และเริ่มกลายร่างเป็นรูปลักษณ์ที่ดูคล้ายแมงมุม ก่อนที่มันเนี่ยจะเริ่มไล่ตามฮันลี่อย่างบ้าคลั่ง ฮันลี่ได้พยายามวิ่งหนีมันอย่างสุดชีวิต จนเธอเห็นว่าเธอเนี่ยสามารถหนีมันพ้นแล้ว แต่ทว่าในท้ายที่สุด Slender Man ก็ได้โผล่มาจับตัวเธอไว้ได้ โดยมันได้จับตัวเธอไปตรึงไว้บนต้นไม้ และไม่นานฮันลี่ก็ถูกมันดูดกลืนหายไป จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลิซซี่ เธอได้กรีดร้องชื่อของแฮนรี่ออกมา ราวกับว่าเธอเนี่ยสัมผัสได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของเธอ โดยในท้ายที่สุดกลุ่มของฮันลี่ก็ถูก Slender Man จับตัวไป ในฉากจบของหนังเรื่องนี้ ลิซซี่ได้เล่าถึงการมีตัวตนอยู่ของ Slender Man โดยการมีตัวตนอยู่ของมันจะเปรียบเสมือนไวรัสที่สามารถแพร่กระจายได้ มันสามารถมีตัวตนได้จากคำบอกเล่าของกลุ่มคนที่พบเห็นมัน โดย Slender Man จะปรากฏตัวออกมาเพื่อทำให้เหยื่อรับรู้ถึงการมีตัวตนของมัน ยิ่งมันสร้างความกลัวได้มากเท่าไหร่ เหยื่อก็จะเริ่มยึดติดมากขึ้นเท่านั้น นั่นเลยทำให้เหยื่อส่วนใหญ่เริ่มที่จะเขียนเรื่องราวของมันขึ้นมา และนำเรื่องของมันไปเล่าต่อ ส่วนเหยื่อบางคนที่ข้ามเส้นที่จะออกตามหามัน ก็มักจะมีจุดจบแบบเดียวกันกับกลุ่มของฮันลี่ทั้งนั้น ซึ่งสาเหตุที่มันไว้ชีวิตลิซซี่ ก็เพราะว่ามันเนี่ยต้องการจะให้ลิซซี่นำเรื่องราวของมันไปบอกต่อกับคนอื่นๆนั่นเอง จากนั้นหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับ ว่าตอนนี้ทุกคนในโรงเรียนเนี่ยกำลังพูดคุยถึงเรื่องการหายตัวไปของกลุ่มฮันลี่ นั่นเลยทำให้เรื่องราวของ Slender Man ถูกแพร่กระจาย และบอกเล่าต่อไปมากกว่าเดิม และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด สามจุดสอง คะแนน ส่วนคะแนนจากเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ